คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเจ้าของแฟนเพจที่ใช้สัตว์เลี้ยงของตัวเองเป็นไอคอน หรือพระเอกนางเอกของเพจตัวเองกำลังเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ วันนี้ค่ะมาดามจะคัดแบบครีมครีมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ สำหรับแฟนเพจแรกนะคะ ชื่อว่ามะขวิดค่ะ โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าคนไลค์นะคะมากกว่า 400,000 กว่าคนเลยนะคะ ที่เป็นอย่างนี้ที่ถูกอกถูกใจมากมายนะคะ ก็เพราะว่าความฉลาดค่ะ จนปัจจุบันนะคะ เล่นหนังนะคะ เป็นพระเอกเลยทีเดียวค่ะ น่ารักยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับมะขวิดและเจ้าของเพจกันเลยค่ะ
น้อยจ๋าขอเป๋าตังค์ให้หน่อยไปบอกน้อยไป ในบ้านน้อยอยู่ในบ้าน น้อยขอเป๋าตังค์หน่อยไปไปซื้อน้ำแข็ง ส่งให้ถึงมือนะครับ อึ๊บนี่แน่ใจจ้ะ
ชื่อวรพจน์นามสกุลพันธุเสนาครับ ป่าเจี๊ยบของน้องมะขวิดครับ น้องมะขวิดนี่ ได้มาตอนอายุ 28 วันครับ อยู่กับเรามาก็ปีนี้ก็ปีที่ 6 แล้วครับ เริ่มได้มาก็คือเพื่อนให้มา หนูชื่ออะไร มะขวิด ใช่ไหมคะ ใช่ในทักผู้ชมนี่ทักที่ทักก่อนหนูชื่อมะขวิดบอกก่อนชื่อ โอ้ชื่อมะขวิดครับ ไหมรถมาออกไม่ได้นะต้องให้รถไปก่อนนะ รถไปแล้วพี่กินออกมา เริ่มแรกก็คือเรามี เฟซอย่างเดียวครับไม่ได้มีเพจตอนหลังเพื่อนเยอะมากเราก็เลยเปิดเป็นเพจขึ้นมาเมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วแล้วก็ได้ออกทีวีก็เลยมีแฟนคลับเยอะมากขึ้นปัจจุบันก็มีแฟนคลับอยู่ประมาณ 460,000 กว่าคนครับ
นั่งลงก่อนรักป่ายังวันนี้รักป่ายังรักอีกรักเยอะๆรักเยอะๆโอ้
ส่วนวีรกรรมของพี่มะขวิดเยอะจนนับไม่ถ้วนแล้วครับไม่ว่าจะหนึ่งอาบน้ำหมาใช้เวลาไดขนประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้พออาบน้ำเสร็จเผลอแป๊บเดียวพี่มะขวิดก็ลงอ่างบัวมั่งบ่อปลาบ้าง
ทำอะไร ทำไมมันอยู่ในสภาพนี้ ไม่ต้องมาง้อสิทำลายสำนึกผิดสำนึกผิด ฮะ ใช่ไหม ทำผิดใช่ไหม ใช่อย่างนี้ผ่าได้ไหมผ่าได้ไหม ฮะผ่าได้ไหม ผ่าได้ไหม
ใครมาเคาะประตูเรียกพี่เขาก็มีความสามารถในการเอามือลอดประตูเขาไปเปิดประตูรับแขกเข้ามา
พี่กฤษใครมาพี่กฤษใครมาครับใครลูก ใครมา
โกลเด้นเป็นหมาที่ไม่สามารถเลี้ยงเฝ้าบ้านได้จริงๆเพราะเขาเป็นหมาที่ มีมนุษยสัมพันธ์กับคนทั่วไป
ป๋าเจี๊ยบ
นั่งลงนั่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 งก่อน
ซื้อช่วยซื้อ
เอาเปล่าวะเอาเปล่า
เอา
พี่มะขวิดนี้จัดเป็นหมาที่เรียกว่า ฉลาดเกินหรือรู้มากเกินนะครับเทคนิคการสอนมะขวิดให้ฉลาดนะครับก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าเวลาสอนเราจะสั่งครั้งเดียวแล้วก็ให้เขาทำตามคำสั่งแล้วก็ทุกครั้งที่ทำเราจะให้รางวัลเขา
ใส่ไป ใส่ก่อนค้าไว้ค้าไว้รอ รอไม่ให้เขาปล่อย1 2 3ขายมาให้รางวัล
มาถึงเพจต่อไปนะคะ ชื่อเพจว่าจอห์นนี่แมวสุภลักษณ์ค่ะ อันนี้จะมีความเด่นตรงที่มีความหลากหลายของแมวโอ้ต้องบอกว่าหลายเชื้อชาติหลายชาติพันธุ์มากเลยนะคะ ที่เจ้าของเนี่ยเก็บมาค่ะ บางคนก็มาบางตัวก็มาจากข้างถนน เป็นแมวจรจัดบ้าง เป็นอะไรบ้างที่ขาหายไปก็มีนะคะ ถูกผ่าท้องก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ความเป็นครีเอทีฟของเจ้าของเพจนี่คะทำให้สัตว์พวกนี้มีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะ แล้วช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ย พวกเขาก็จะจับแต่งตัวสดใสร่าเริงทีเดียวนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเพจนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเกรียงไกรซื่อตรงนะครับ เป็นเจ้าของเพจจอนนี่แมวสุภลักษณ์ครับ เพจนี้ตั้งเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2556 มียอดไลค์ปัจจุบันก็ 430,000 กว่าคนนิดๆครับ สาเหตุที่ตั้งเพจนี้ขึ้นมาครับ แรกเริ่มก็เลี้ยงจอนนี่แล้วก็ถ่ายภาพลง Facebook บ่อยครับ เพื่อนบอกว่าแนะนำให้เปิดเพจดีกว่า จะได้แชร์ความน่ารักของจินนี่ให้คนอื่นได้รู้ด้วย สิ่งดีๆที่ได้จากการเลี้ยงแมวครับก็ทำให้เรารู้สึกไม่เหงานะครับ มีเพื่อนเล่นเพื่อนคุย จริงๆก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะครับ แต่ว่า ก็ความรู้สึกกับแมวกับพวกนี้ก็จะมีความรู้สึกหนึ่งนะครับ สามารถนั่งคุยนั่งเล่นได้รู้สึกว่ามีความสุขครับ ไม่เหงา
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำ Ice Bucket Thailand นะครับ หลังจากเจ๊หมวยแมวพยูนท้า แล้วก็น้อง Google นะครับ ท้ามาครับ ท้าโยนพ่ออัดแมว วันนี้ก็ มาทำตามสัญญานะครับ เป็นไงเหมือนน้ำแข็งก็ นะครับ
วีรกรรมประทับใจอะครับ จริงๆเป็นวีรกรรมที่เรียกว่าลืมไม่ลงมากกว่า ก็เคยทำไฟไหม้บ้านทั้งหลังครับ แล้วก็เครื่องเสียงลำโพงชุดสเตอริโอตอนนี้ก็ทำลายเรียบ ที่ล่าสุดลำทีวีนะครับจอใหญ่ตอนนี้ก็ฉี่ใส่แล้ว ช่างบอกซ่อมไม่ได้ก็นั่งเศร้าอยู่เก็บตังค์ ซื้อใหม่กันอยู่ สำหรับการจับแมวมาแต่งตัว ต่างๆนะครับ ก็เริ่มจากช่วงนั้นมีกระแสพระบวชได้รวยก็เลยจับ จอนนี่นะครับ แต่งเลียนแบบพฤติกรรมที่เป็นข่าวช่วงนั้นนะคนก็ได้รับความนิยมกันมากขึ้นนะครับติดตามกันมากขึ้น ก็หลังจากนั้นก็เวลามีข่าวหรือมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นที่นิยมก็จะจับจอนนี่แต่งล้อเลียนข่าวพวกนั้นในแบบแมวแมวน่ารักครับทำให้คนรู้สึกยิ้มได้ในเหตุการณ์ซึ่งไม่น่าจะยิ้มสักเท่าไหร่
มาถึงกรูต้าสตอรี่บ้างนะคะ เพจนี้ต้องบอกว่ามียอดคนดูนี่ 300,000 กว่าคนทีเดียวนะคะ แล้วต่อมาก็จะมีเพื่อนมาด้วยค่ะ ชื่อกอลัมก็กลายเป็น 2 ตัวนะคะ เป็นหมาที่ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นทางด้านสายพันธุ์หรือความสวยงามของเจ้าหมา 2 ตัวนี้หรอกนะคะ แต่ว่าความเด่นนั้นอยู่ที่เจ้าของค่ะ เขามีความคิดสร้างสรรค์ในการตัดต่อให้หมาเนี่ยมีความสนุกกับชีวิต จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเพจนี้กันเลยค่ะ
หอมหอม สวัสดีครับ ชื่อยอดครับ เป็นเจ้าของเพจกูต้าสตอรี่ครับ ตัวนี้ชื่อกูต้าแล้วก็ตัวนี้ชื่อกอลัมครับ กูต้าเป็นหมาจรที่ผมเก็บมาเลี้ยงนะครับ ตอนหลังน้ำท่วมครับแล้วก็สุดท้ายก็แบบเอาขึ้นมาเลี้ยงบนห้อง รู้สึกสงสารเขาที่เขาจะถูกไล่ก็เลยเอามาเลี้ยงครับ แล้วก็มารักษามะเร็งจนหาย แล้วก็กอลัมก็เป็นหมาที่แบบถูกรถชนจนขาหักครับ แล้วก็เอามารักษาแล้วก็ตอนแรกจะหาบ้านให้แต่สุดท้ายว่าเห็นเขาเข้ากันได้ก็เลยเอามาเลี้ยงด้วยกันครับ เปิดแฟนเพจมาประมาณ 3 ปีได้แล้วครับ เริ่มจากการตั้งกระทู้ในพันทิปครับเล่าเรื่องราวของกูต้าที่เป็นหมาจรแล้วสุดท้ายก็กลายมาเป็นหมานางแบบแล้วครับ ยอดไลค์ตอนนี้อยู่ประมาณ 330,000 คนครับ ก็ความรู้สึกที่มีต่อหมากับแมวเวลาเอามาเลี้ยงนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาสามารถให้ความสุขเราได้เวลาเราแบบเราทุกข์เวลาผมเหนื่อยจากการทำงานหรือว่าเซ็งกับชีวิตหรืออะไรก็ตามเวลาเข้ามาอยู่ใกล้เขามันทำให้ลืมครับ เหมือนชาร์จพลังให้เราได้ครับ วีรกรรมของกูต้ากับกอลัมนะครับ จริงๆจะเป็นความฮาของกอลัมซะส่วนใหญ่ครับ มันเป็นเรื่องของกอลัมตอนที่ย้ายมาบ้านใหม่ครับปล่อยให้เขาเดินเล่นกันกับกูต้าอยู่ๆกูต้าก็เดินเหมือนแบบทำสีหน้าแบบ เกิดอะไรขึ้นมันรู้สึกว่าเหมือนในหนังเลยครับเวลาหมามันจะพร้อมจะบอกอะไรมันทำเหมือนแบบทำท่าโลกๆแปลกๆก็เลยมองไปดูว่าปรากฏว่ากอลัมหายครับ วิ่งตามหาทั่วหมู่บ้านเลยครับใจมันหายมากๆแล้วก็เป็นความรู้สึกที่โคตรแย่เลยครับแล้วสุดท้ายก็กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นว่าประตูห้องน้ำมันปิดอยู่กอลัมขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำครับ
หมาคนอื่น vs หมาเรา หมาคนอื่น เวลาขว้างกิ่งไม้ หมาจะคาบกลับเอามาให้ หมาเรา
ไปครับ 1 2 ไป จริงๆมันมีคลิปฝรั่งครับที่เขาเรียกว่าวายกันนะครับก็คือเป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปตลกทีนี้ก็เลยนึกสนุกทำกับกอลัมน์ขึ้นมาครับปรากฏว่าพอทำแล้วคนแบบชอบกันเยอะเลยครับมันชื่อคลิปนิทานหมาหมานะฮะเล่นกับหมาแสดงกับหมาเองอะไรเงี้ยจนบางทีก็แบบมีโฆษณาเข้ามาอะไรเงี้ย
ตอนที่หมานอนด้วย นี่คือสิ่งที่คนรักหมาคิด แต่นี่คือความจริง
การทำงานเวลาถ่ายคลิปกับเขานะครับก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่ถึงกับเหนื่อยเพราะว่าจริงๆมันเหนื่อยตรงที่แบบเราต้องทำกันเองทุกอย่างแฟนสองคนครับเวลาจะย้ายกอลัมน์ทีก็ต้องอุ้มยกอะไรอย่างเงี้ยก็ปวดหลังกันไปครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นเพราะว่ามันรู้สึกสนุกมากกว่าครับ
ส่วนเพจนี้นะคะต้องบอกว่าเอาใจแฟนเจ้าเหมียวมั่งนะคะ เพราะว่าเจ้าใบเฟิร์นทองพับทองม้วนนี่ค่ะ เป็นตัวเอกของคุณลุงวสันต์เลยนะคะ ที่เป็นชาวประมงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็คือว่าเวลาลุงเขาจะออกหาปลานะคะ แมวพวกนี้ตอนนี้มี 20 กว่าตัวแล้วจะกระโดดขึ้นเรือคุณลุงค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วสัญชาตญาณของแมวเนี่ยจะกลัวน้ำค่ะ แต่ทำไมแมวพวกนี้ถึงชอบไปกับลุงนะคะ ตัวไหนที่ไม่ได้ไปหรือมาที่หลังเนี่ยจะร้องเงี้ยวเง่าเงี้ยวเง่าอยู่บนฝั่งนะคะ คุณลุงต้องกลับไปรับมานะคะ แล้วก็ขึ้นเรือออกไปกับลุงนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณลุงคนนี้นะคะ อายุ 57 ปีแล้วค่ะ แล้วก็พยายามใส่รูปอัปเดตตลอดเวลาด้วยน่าสนใจทีเดียวนะคะ
เปิดเพจมาประมาณ เกือบ3 ปีแล้วครับ ยอดไลค์ ตอนนี้ก็ 20,000 กว่าครับ ตัวนี้ชื่อทองครับ ตัวนี้ชื่อน้องบี้ ตัวนี้ชื่อน้องแทน ชื่อส้มแป้น ตัวนี้ชื่อขจรศักดิ์ ตัวนี้ชื่อทองหยอด ตัวนี้ชื่อบักตืด ตัวนี้ชื่อน้องงามตา แมวเก็บมาอีกตัวครับ
สำหรับเพจนี้นะคะ คงกระทบความรู้สึกของคุณผู้ชมบ้างนะคะ เพราะว่าหวานหวานแคทเนี่ยไม่ใช่แมวที่ปกติเลยนะคะ กระดูกสันหลังหัก 3 ท่อน แถมโดนหมากัดอีกทำให้ขาหลังเนี่ยลีบด้วย เวลาเดินเนี่ยก็ต้องใช้2ขาหน้าเท่านั้นค่ะ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าความว่องไวและสัญชาตญาณของแมวเนี่ยเขาสามารถที่จะวิ่งปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดได้เหมือนความเป็นปกติยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าได้กำลังใจจากเจ้าของเพจนะคะที่พยายามสร้างสรรค์แล้วก็ดูแลเขาอย่างดีค่ะโอ้ขนสวยงามมากเลยนะคะ ตอนหลังนี้รับแมวประมาณนี้มาเลี้ยงอีกเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็นกำลังใจให้เราสู้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
แล้วคนกินทำไมอ่ะ ตาหน่อยเดียวเร็วมาเป็นคนเก่งนะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมที่คัดมานี่คงได้เห็นความรักความผูกพันของเจ้าของเพจนะคะ ที่มีต่อหมาแมวที่เขาเก็บมาเลี้ยง คงจะได้ซึมซับแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะใจเท่านั้นนะคะแล้วก็ความเมตตาที่มีต่อสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันประเสริฐจริงๆค่ะ แต่ข่าวคราวที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยก็รุนแรงมากไม่ว่าการทารุณกรรมสัตว์การทำร้ายสัตว์ต่างๆนานาอุหลากรูปแบบมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคนที่รักหมารักแมวพวกนี้นะคะ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงต่อข่าวคราวที่เกิดขึ้นค่ะ
เขาเป็นสัตว์นะครับเขาไม่สามารถจะมีวินิจฉัยได้ว่าอะไรเขาควรทำหรือไม่ควรทำ นี้ เรา ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ เราควรจะมีสติสักนิดนึงยับยั้งชั่งใจนิดนึงในการตอบโต้ของนักหรือว่าแมวที่มาทำร้ายเราดังนั้นถ้าเราอยู่อย่างสันติ คุมอารมณ์สักนิดนึงเหตุการณ์อย่างนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ
ความรู้สึกต่อข่าวที่เห็นช่วงนี้ครับในกรณีที่ว่าทำร้ายหมาทำร้ายแมวเนี่ย ก็รู้สึกหดหู่ครับก็คือเราเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์อยู่ด้วยกันคลุกคลีเขาตลอดเวลาเจอข่าวเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้สึกดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับคือถ้าไม่รักเขาก็อย่าไปเกลียดเขานะครับอย่าไปทำร้ายเขา
เราแบบไม่ชอบเขาได้แต่ว่าอย่าไปทำร้ายเขาเลยนะครับเพราะว่าจริงๆหมากับแมวเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับคนไม่ต่างกันแค่วิธีการแสดงเขาอาจจะต่างออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดลอง วินาทีที่ก่อนจะทำร้ายเขาลองจ้องตาเขาดูดีๆครับเขามีความหวาดกลัวเหมือนเราแล้วก็มีความรู้สึก เหมือนเราที่เราเคยกลัวเวลาเรากลัวอะไรมากๆเราเป็นไม่ต่างจากเขานะครับก็
บางครั้งเจอข่าวที่ ทำร้ายสัตว์น่าสงสารนะครับ ไม่น่าจะให้มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเลย สัตว์ไม่ได้ไปทำอะไร ให้เดือดร้อนมาก
กลัวใจไม่อาจจะลบเลือนคืนละวันที่มีเราจะ
แต่งไว้ประมาณเมื่อ 40 ปีที่แล้ว
นานไป
อายุยังไม่ถึง
อ๋อยังใช่ไหม
เราเป็นอาชีพดนตรีครับเราก็อยากทำดนตรีตามใจเราดูบ้าง
<laughs>